คุณรู้หรือไม่ โดยกระบวนการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เป็นลิขสิทธิ์ของ IMPRESSION จะมีรหัสอยู่ 5 ตัวคือ DISCS ตัวแรกก็คือ D Define เป็นการกำหนดวัตถุประสงค์และค่านิยมว่าอะไรบ้างที่เป็นสิ่งที่ยึดถือเป็นค่านิยมขององค์กรของเรา และตัวที่ 2 คือ I Identify เป็นการระบุพฤติกรรมที่คาดหวัง หรือเราเรียกว่า do and don't ก็ได้นะครับว่าสิ่งที่ควรปฏิบัติในภาพรวมขององค์กรแต่ละค่านิยมประกอบด้วยอะไรบ้าง และ 3 คือ Symbol คือการกำหนดสัญลักษณ์ กิจกรรม กระบวนการ มาตรฐาน เพื่อให้เป็นรูปแบบที่สอดคล้องกับการทำงานตามวัฒนธรรมองค์กรที่เราตั้งขึ้นมา และ 4 Communication การสื่อสาร เขาบอกเลยนะครับว่าหลาย ๆ องค์กรที่ไม่ประสบความสำเร็จในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรก็คือ มีข้อผิดพลาดในเรื่องนี้หรือไม่ได้ทำหรือทำไม่ต่อเนื่องนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ที่ปรึกษาจะช่วยในการออกแบบวางแผนสรุปนะครับในการดำเนินงาน ก็จะมีกิจกรรมตั้งแต่การฝึกอบรม การสื่อสาร การทำกิจกรรมต่างๆ ให้เกิดขึ้นต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะครับ และกิจกรรมเหล่านี้จะไม่เป็นภาระของพนักงานคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นการสร้างบรรยากาศในเชิงบวก ที่ทุกคนรู้สึกดี มีความสุข มีความสนุกในการทำกิจกรรมร่วมกัน และ 5 Standardize คือการกำหนดตัวชี้วัดและวัดผลความสำเร็จของการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เกิดขึ้น และหาไอเดียในการปรับปรุงต่อเพื่อเป็นการยกระดับวัฒนธรรมองค์กรของเราให้ดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆ